ชื่อสุธาสินี เสวตบุตรค่ะ เป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยค่ะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการแข่งขันโอลิมปิกค่ะ ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกในการแข่งขันมหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ก็ตัวเองก็ตั้งเป้าหมายไว้อยู่แล้วว่าอยากไปแข่งขันโอลิมปิกให้ได้ค่ะ เริ่มเล่นมาตั้งแต่อายุ 6 ขวบค่ะ ที่แบบมาเล่นได้ก็มีญาติพี่น้องเล่นอยู่ปิงปองอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ก็ คุณลุงกับคุณป้าค่ะ ก็ชักชวนให้คุณแม่พาหญิงไปลองเล่นดูค่ะ ก็ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเล่นกีฬาชนิดนี้ค่ะ ก็แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาก็รู้สึก โอเคค่ะ ก็ชอบ ก็เลยเล่นมาตลอดค่ะ ก็หลังจากนั้นก็มีผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ พอแบบจบป.6 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ ตัดสินใจกับโค้ชว่ามีผลงานที่ดีขึ้น เหมือนกับว่าถ้าเอาดีทางด้านนี้ก็โอเคค่ะ ก็ออกมาเรียนกศน.ค่ะ ตั้งแต่ม.ต้นม.ปลายเลย ก็หลังจากนั้นก็ทุ่มเทให้กับปิงปองตลอด ทั้งชีวิตคือแบบ ปิงปองตลอดค่ะ มา 15 ปีแล้วค่ะ ดีใจที่แบบครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มารับใช้ชาติอะไรเงี้ย คือแบบตอนเด็กๆไม่เคยคิดเลยว่าแบบตัวเองจะติดทีมชาติแล้วก็ มารับใช้ชาติได้
และอีกหนึ่งความสำเร็จของคนไทยครับไบร์ท ภาดาศักดิ์ ตันวิริยะเวชกุลครับนักเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยก็ได้รับตั๋วไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่บราซิลเช่นเดียวกันภายหลังจากนักกีฬาฮ่องกงได้สละสิทธิ์ครับเพื่อใช้สิทธิ์จากอันดับโลกแทนส่งผลให้เจ้าตัวเองได้ไปโอลิมปิกโดยอัตโนมัติทันทีครับ
ครับชื่อน้องไบร์ทนะครับภาดาศักดิ์ ตันวิริยะเวชกุลนะครับนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยนะครับก็มีความรู้สึกดีใจนะครับที่ได้เป็นตัวแทนนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนแรกครับของประเทศไทยครับตอนเด็กๆก็ไม่ได้ใฝ่ฝันนะครับว่าจะเป็นนักกีฬาทีมชาติหรืออะไรก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าด้วยผู้ปกครองก็แบบว่าเห็นว่าตอนแรกต้องบอกว่าผมเรียนไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าพยายามผู้ปกครองก็พยายามหากีฬาให้เล่นเผื่อจะมีสมาธิมากขึ้นแล้วพอดีพี่ชายตีปิงปองพอดีก็เลยแบบว่าสอนน้องชายอะไรเงี้ยตอนนี้ได้ตีลีกอาชีพที่สวีเดนเวลาระยะเวลา4 ปีแล้วครับแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อที่จะแบบว่าเอามาเป็นกำลังสำคัญของชาติครับช่วงสำคัญตอนนี้คือแบบว่าคนเก่งมันมีเยอะแต่ว่าคนเก่งมันจะแยกออกจากกันได้เพราะว่าสมาธิเท่านั้นครับผมแต้มต่อแต้มมันอาจจะชนะกันแค่นิดเดียวคือเป็นวันของเขาครับคือเราอาจจะแบบว่าไม่ใช่เป็นผู้ชนะในวันนี้แต่ว่าเราเรียนรู้ความพ่ายแพ้ไม่ใช่แบบว่าไปจมอยู่กับมันแล้วก็แบบว่าท้อแท้อะไรเงี้ยเพราะว่าเรายังมีแมตช์แข่งมากซะเหลือเกินครับที่จะต้องแข่งต่อไปครับ
ก็หญิงเริ่มซ้อมปิงปองตั้งแต่ 6 ขวบค่ะ คือแบบทุ่มเทให้กับปิงปองมาตลอด คือออกมาเรียนกศน.แล้วก็ฝึกซ้อมให้กับปิงปอง คือแบบปิงปองเป็นชีวิตเลยค่ะ ฝึกซ้อมมาตั้ง 15 ปีแล้วค่ะ ครั้งนี้ก็คือแบบได้ไปแข่งขันโอลิมปิกเกม ก็อยากให้ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ ร่วมส่งกำลังใจมาเชียร์กันเยอะๆค่ะ คือแบบทุ่มเทมาเสียน้ำตามาก็แล้ว แล้วก็เสียเหงื่อมาก็เยอะค่ะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ
ก็อยากจะฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับร่วมเชียร์กีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวนะครับก็ยังมีพี่แป๋วนันทนาแล้วก็พี่สุธาสินีนะครับแล้วก็นักกีฬากีฬาอื่นๆทุกๆคนนะครับก็ทุกคนตั้งใจจริงๆครับ
และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง